ก่อนจะรับชมคลิปกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับ ยันต์ชาแนลวันนี้มีเมนูตำขนมจีนกุ้งสด แล้วก็มีหอยครับ หอยโข่ง หอยโข่งหรือว่าหอยเชอรี่ น่าจะหอยโข่ง ต้มสุกเรียบร้อยครับ มาเด้อครับ มากิ๋นตำขนมจีนกุ้งสดด้วยกั๋นครับ ครับผม ก่อนจะกิ๋นตำขนมจีนด้วยกั๋นนะครับ ช่วยสนับสนุนยันต์ชาแนลด้วยนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์นะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อยันต์ชาแนลด้วยนะครับ ถ้าหันยอดคนติดตามเพิ่มขึ้นก็มีก๋ำลังใจ๋นะครับ มาเด้อครับ กิ๋นตำขนมจีนกุ้งสดกับหอยโข่งนะครับ ลวกสุกครับ วันนั้นไปเก็บมา ได้ประมาณ 10-20 แก่นครับ บ่ได้กิ๋นเมินนะครับ หอยเนี่ยนะ อากาศฮ้อนแต่ว่า ขนาดตะคืนฝนตกนะครับ พะเยาตะคืนฝนตก แต่ว่าก็ตก อากาศก็ยังฮ้อนอยู่นะครับ นี่ครับ โอ้โห บ่แป้ อ๋อ บ่แป้ เจ้มีด นี่ครับ เลย เอาไปเลย กินไปเลย จับมาหน่อย หอยนะ สุดยอดแล้วมากินคำยังไงหน่อย
โอ้
สุดยอด
สุดยอดมากเลยครับ ตำขนมจีนกับแก้มหอยปากกว้างนะฮะ อร่อยครับ สูตรของยันต์ชาแนลครับ นี่ครับ อร่อยครับ
สุดยอดครับ คลุกเข้ากันเนาะ
ครับ
มาเด้อครับคุณผู้ชมครับแซ่บนัวด้วยกันครับ น้ำผลไม้
น้ำชาเนี่ย
น้ำผลไม้ เดี๋ยวก่อนตัด มาเด้อครับ นั่นล่ะหอยเชอรี่เขาหอยเชอรี่หอยโข่ง
ล้ำขนาดครับ
ปลาหมึกอะ งึดงึดงึดอ่ะ
นี่ครับ
สุดยอด
อร่อยครับ
เพิ่งใจหอยอะนะ ย้ำนะเดียว หายากขนาด
หอยปากกว้างมีวิตามิน
หอยปากกว้างเนาะ
ครับ
ไม่ใช่หอยเชอรี่เนาะเลื่อนก่อนเลื่อนก่อน
ไม่ใช่
เนาะ
มีกุ้งสดด้วยนะครับ กุ้งสดครับ
มาเด้อครับ
กุ้งสดกับหอยเชอรี่นะครับ
แซ่บนัวแซ่บนัว แก้ฮ้อนครับแก้ฮ้อน แล้วผมจะได้กับช่วยสนับสนุนยันต์ชาแนลด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่นะครับ จะได้มีกำลังใจนะครับ
น้องไม้ไฟแรง
หลักหอย สุดยอด กำยังไงเลย
นี่ครับหอยตัวเบอเริ่มเลยครับ อร่อยครับ หวานมันนัว
งึดงึดงึดเนาะ อ๋อ สุดยอด ความเผ็ดเริ่มมาละ หอยหอยหอย หอยยังไงเลยครับ กัดลงไปแล้วยังงึดยังงึดสุดยอดเลย เด้งดึงเด้งดึงครับ เอาเนาะ
ครับ
สุดยอด
อร่อยครับอร่อย
สุดยอด
สุดยอดมะเขือเทศเลยครับ
สุดยอดเด็ดเด็ดห่อนมุนปากครับ
หอยครับหอย
กุ้งสดครับกุ้งสด จนซ่าหน่อย น้ำผลไม้ สุดยอดสุดยอด มาเด้อครับ แซ่บนัวแซ่บนัว นี่หอยเอา มันจะนุ่มๆเด้งๆดึงๆนะครับ นุ่มๆเหนียวๆ
อร่อยอีหลีหอยจีแกมเรา
นี่หอยต้มเนี่ยจ้ะ หอยจีต้องน้ำพริกคาเนาะ
ใช่ ค่ะ
ตัวนี้
อิ่มแล้ว ตัวเล็ก ตัวใหญ่บ่ไหว
เผ็ดมาก สุดยอด พอแล้วครับ นะพอแล้วครับ นุ่มเนาะ นุ่มๆเหนียวๆ รู้แล้วครับ <laughs> อิ่มละอิ่มละ เผ็ดเนาะ แซ่บนัวแซ่บนัว ปากแดงมาแล้วครับเผ็ด แล้วตัวแต่ตัวบ้าหอย
แค่ถามมันเก่าแล้ว ยันลงเลย
ช้าเด้อเต็มปากเต็มคำ
บอกเป็นงาน
อืม
มันเจ้าเนี่ย
สุดยอดครับ
ขึ้นหา โทรหาอยู่ว่า แต่ถ้าโทรหามีการขึ้นเสียง
กุ้งกับมะนุ่มลิ้นครับ หอยกะหวาน เหนียวนุ่ม เด้งดึงเด้งดึงครับ สุดยอด
มันลงไป แป้ง
แก้ง่วงได้ดีเลยครับ ความเผ็ดแต่สุดยอด หอมน้ำปลาห้าครับปลาห้าหอมครับ กินมะนาวอ่ะโอ้โห สุดยอด เผ็ด สุดยอดเลย โอ้โหมาตัวนี้เหรอ แน่นๆเลยครับ งามมาตัวนี้ งึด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  สุดยอด ความเผ็ดไม่ธรรมดาครับ ใช่สุดยอด ผมหมดครับ เผ็ด มา ความอร่อยสุดยอดครับแต่เนี่ยเยอะครับ ขนมจีน1 โลครับขนมจีน1 โลหอยเชอรี่ครับ20 กว่าตัว20 ตัวนะครับ กุ้งสดครับ วัดเถอะเน้นจัดครับตอนนี้ สุดยอดเผ็ดแต่เผ็ด ความอร่อยสุดยอดครับครับผมเดี๋ยวป้ากันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้กันครับขอบคุณที่ติดตามช่องยันชาแนลครับเป็นกำลังใจให้ยันชาแนลไปเหมือนๆนะครับขอบคุณครับ
คลิปจบแล้วกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ยันชาแนลด้วยนะครับ